สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับทำนายดวงชะตา 16-31 ตุลาคม 2566 เป็นรายปักษ์ ราหูถีบ ถีบทุกราศีแต่ที่ถีบเน้นๆ <laughs> ราศีกันนี่แหละนะเพราะถีบเสร็จยังเข้ามาเล็งลักนะอุปสรรคความวุ่นวายก็จะมาลายสิ้นอ้าวมันจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ และแน่นอนครับหิ้งพระมินิมอลครับมีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัมขาเหล็กใหญ่ยาวเช็ดน้ำได้ Line at QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ Line at FASTTECT www.fastTECH.com Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะ หิ้งพระนะสวดมนต์ไหว้พระนะชาวลัคนาราศีกันย์ราหูมะเร็งรัก มันมีทั้งดีทั้งเสียครับอันนี้ต้องขออนุญาตพูดตามตรง หลายคนโดยหลักการก็ต้องพูดกันว่าราหูเล็งลักนั้นไม่ดี เพราะมีเป็นเกณฑ์พินทุบาท เสาเพ่งเล็งลักและอสุรา ภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันทร์เป็น11แก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้ โทษแท้ประเหินหิน แบกหินน่ะประเหินหินก็แปลว่าแบกหินนัก แต่ราหูเนี่ยเป็นดาวธาตุลมฉะนั้น ไอ้ความทุกข์ความเครียดเนี่ยมันมาไวไปไว ราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอริครับ อุปสรรคปัญหา ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์โดยพื้นดวงชะตาเดิมเป็นคนที่มีความ อึดอัดคับข้องใจกับความไม่ถูกต้อง เป็นไหม ซื่อไง กันเนี่ยเป็นคนซื่อตรงไปตรงมาและเป็นคนที่ รู้ทันคน เห็นใครไม่ชอบมาพากล ซิกแซก ตุกติก ไม่ชอบใจ เป็นไหม เป็นไหม กันจะเป็นอย่างนี้เพราะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ เห็นหน้า เห็นพฤติกรรมเห็นการกระทำรู้เลย ไอ้นี่เป็นยังไงไอ้นี่ไม่ถูกต้องนะเพราะเป็นคนละเอียดรอบคอบเป็นคนที่ พิถีพิถัน โดยเฉพาะตัวเลข ตัวอักษรตัวหนังสือ รายงานพอร์ต รูปเล่มอะไรต่างๆเนี่ย ใครจะมาเขียนหลอกให้อ่านเนี่ย ไม่มีทางอะลัคนาราศีกันย์เพราะเป็นคนละเอียดรอบคอบ ดูปุ๊บรู้เลยเนี่ยไอ้นี่ลอกมาไอ้นี่ก๊อปมาไอ้นี่เขียนไม่ถูกต้องไอ้นี่ตัวเลขไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยกันเป็นอย่างนี้ละเอียดรอบคอบแล้วก็มักจะมีความอึดอัดคับข้องใจกับ อะไรที่มันไม่ชอบมาพากล ในที่ทำงาน หรือเจ้านาย เห็นไหม เจ้านายนี่ตุกติกเราก็แหมไม่อยู่ด้วยลำบากเนี่ยการเป็นอย่างนี้ไหม เป็น แต่ถามว่าในช่วงนี้ <coughs> เลี่ยงได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะอะไรดาวราหูนั้นไซเป็นดาวเจ้าเรือนอริ มาเผชิญหน้ากับลัคนาท่าน และยิ่งดาวพุธดาวประจำตัวของท่านยิ่งไม่ถูกกับพระราหูเข้าไปใหญ่ พุธอันตพาลวิวาทราหูนี่ไง ลัคนาราศีกันถึงเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ซื่อตรงอ่ะ ตุกติก กันนี่ตรงไปตรงมาแล้วก็ละเอียดรอบคอบ นะ ชัดเจน นี่ยังดีนะดาวพุธท่านหลบ เข้ามาอยู่ตั้งแต่วันที่15ราหูย้ายมาวันที่17แต่เขาชนกันในราศีตุลกับเมษแล้วรอบหนึ่งก่อนวันที่17นะ15 16พอ17ราหูย้ายหลบ เพราะพุธอันตพาลวิวาทราหู ราหูเนี่ย เจอพุธก็ไม่เบานะพุธเนี่ยมีกำลังเรียกว่าสู้กับราหูได้มันเลยทีเดียวแหละ ฉะนั้น ไม่ต้องตกใจ อุปสรรค หรือว่าอริปัตตนินั้นหมายความว่ายังไงอุปสรรคมาเผชิญหน้า หลายคนบอกโอ้ยต้องเลิกลาหย่าร้าง เพราะมันไม่ถึงขั้นนั้นเพราะคำว่าปัตตนิมันไม่ได้แปลว่าคู่รักคู่ครองไม่ได้แปลว่าสามีภรรยาเพียงอย่างเดียวมันหมายถึงศัตรูด้วย คู่ตรงข้าม คำว่าปัตตนิแปลว่าคู่ตรงข้าม อะไรที่อยู่ตรงข้ามกันน่ะ คือปัตตนิ ทีนี้อุปสรรค มาอยู่ตรงข้ามมาเผชิญหน้า ก็เป็นเวลาของชาวลัคนาราศีกันที่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจ เอาชนะอุปสรรคถามว่าเอาชนะได้ไหมได้สิเพราะอะไร เพราะดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนที่พระราหูเข้ามาดาวพฤหัสมรณะครับ จริงๆพฤหัสมรณะไม่ดี เจ็บป่วย อะไรที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือ แต่การที่อุปสรรคเข้ามาแล้วทำให้ดาวเจ้าเรือนมันไปตกมรณะด้วยกลายเป็นว่า เสียไปเสีย อุปสรรคมาเผชิญหน้าแต่เผชิญหน้าแล้วก็หลบไป งั้นลัคนาราศีกันก็ยังโอเคอยู่ได้สบายๆครับไม่ต้องกลัว นะฉะนั้นราหูเข้ามาก็ไม่ได้หนักหนาอะไร มีแรงรับมีแรงส่ง สู้กันได้เอาง่ายๆลัคนาราศีกันอย่าไปท้อ เพราะทุกลัคนาราศีครับ ในรอบเนี่ย แต่ละปีแต่ละปีอ่ะโดนหมดอ่ะ อยู่ที่คราวนี้ใครแจ็คพอตของลัคนาราศีกันนี่แจ็คพอตราหู ซึ่งไม่ต้องตกอกตกใจ นะ คือดาวตัวท่านเองก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วไงมาเจอก็เอาเลยสิซัดกันเลย <laughs> นะ แต่เขายังอยู่เรือนพฤหัสฉะนั้นอยู่เรือนพฤหัสก็สงบ ความร้ายกาจ ถือว่าสงบ นี้ดาวพฤหัสไปมรณะเนี่ยมันก็ จบไปใช่ไหม ทีนี้ดาวพฤหัสตกมรณะอยู่บ้านอังคารอังคารมาอยู่เรือนการเงินโอ้ เห็นไหม ไปไปมามามันก็ได้เงินด้วย นะและได้ตำแหน่งดีมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ด้วย เหนื่อยวุ่นวาย ได้โอกาส มีอุปสรรคยากท้าทายแต่สำเร็จได้ ดาวการเงินคือดาวศุกร์ไปมรณะ แล้วมรณะก็กลับมาเรือนกระดุมพระการเงินอีก เห็นไหม <laughs> เนี่ยไปไปมามามันเหมือนจะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้สุดท้ายได้ครับเพราะว่าอาทิตย์อยู่เรือนศุกร์ศุกร์อยู่เรือนอาทิตย์แลกเรือนเกษตรกัน อันนี้เราทายเฉพาะครึ่งเดือนหลังนะ ทิศทางภาพรวมอ่ะราหูนี่อยู่อีกปีครึ่งอ่ะพี่ นะลัคนาราศีกันย์พฤหัสเนี่ยกว่าจะย้ายนะ ก็ย้ายตอน30เมษายนปี2567แต่การที่เขาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้คุณ เขาให้คุณเหมือนกัน ดีเรื่องอะไรดีเรื่องรับทรัพย์รับมรดกบางคนได้มรดกจาก คู่ มีสองนัยยะ นัยยะแรก ครอบครัว อบอุ่นไม่มีปัญหา แต่อาจจะได้ รับมรดกจากทางฝั่งคู่ครองของเรา อันนี้หนึ่ง สอง ราหูเล็งรัก มันก็ต้องทายตามตำราว่าอึดอัดคับข้องใจ มีเกณฑ์เลิกราไหมมีสำหรับบางคนบางท่านไม่ใช่ทุกคน เบื่อเบื่อยาก การที่เลิกไปกรณีมีการ เรียกร้อง ค่าเลี้ยงดูบุตรอยู่กับเรา นะ คุณต้องรับผิดชอบอาจจะมีการต่อรองเจรจา ก็อย่าไปถึงขั้นที่จะต้องฟ้องร้องกันเนาะอย่าไปถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล เอาแค่เจรจาให้มันจบแล้วอาจจะได้รับ ผลประโยชน์ จากการเลิกลาอันนี้เป็นไปได้ครับ สองความหมาย สำหรับท่านที่ไม่ได้เลิกลาทุกอย่างครอบครัวยังอยู่ดี ยังอยู่ใน ชายคาเดียวกันยังอยู่ในโอวาท ยังคุยกันรู้เรื่อง ก็มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์รับมรดกจาก คู่ครองหรือคู่ครองอาจจะให้อะไรเป็นของขวัญนะกลายเป็นดี หรือทางฝ่ายคู่ครองของเราได้รับทรัพย์มรดกมาเราเป็นสามีภรรยาอยู่ร่วมด้วยกันเป็นครอบครัวก็ได้รับผลประโยชน์ด้วยกัน เนี่ยตีความแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าบางคนอย่างที่บอกมัน เลิกรา นะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องการ เรียกร้อง ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเนี่ย อันนี้ดี อันนี้ดี เพราะอะไร เนี่ย ก็เรือนพฤหัสพฤหัสมรณะมรณะมันก็แปลว่ามรดกแล้วดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นไง เนี่ยมาอยู่ในเรือนการเงิน นะแล้วมันพลิกผันไปพลิกผันมาแต่สุดท้ายได้ครับ ก็คือมันมีเกณฑ์การเจรจาต่อรองชัดเจนแน่นอน อันนี้ทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องเลิกลากับ คู่ครอง ท่านที่ทำธุรกิจ อันนี้สำคัญ มันจะออกแนวนั้น ทำธุรกิจร่วมกัน คู่ครอง คู่หุ้นส่วนคู่ค้า จำเป็นจะต้องแตกแยกทางกันเดิน มันก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่ทำร่วมกันมา ตรงนี้จะมีการเจรจาต่อรองค่อนข้างหนักหนา เพราะอะไร อังคารกับอาทิตย์เนี่ย คู่ศัตรู อังคารกับพุธคู่วิวาทะ ต่อรองกันหนักครับ แต่สุดท้ายเป็นไงอยู่ในบ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์ตกภพวินาศวินาศกลับมากระดุมพระเนี่ยคุกคักคุกคักแล้วได้ เหนื่อยหน่อย เจรจาต่อรองรอบคอบ มันมีเกณฑ์การถกเถียง พุธกับอังคารเขาเรียกว่าคู่วิวาทะ แบ่งเป็นหลายระดับ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ผมทายว่าดี เพราะอะไร เพราะตัวท่านเนี่ยคือดาวพุธ แล้วดาวพุธแบบราศีกันเนี่ยนะ เป็นพุธแบบ หนักแน่น คอยรับปัญหา จะเจรจาโต้ตอบกลับไป เรียกว่าหงายอ่ะ คือเราเตรียมพร้อมข้อมูลเพราะลัคนาราศีกันมีความละเอียดอ่อน มีความรอบคอบ ยื่นข้อเสนอไปเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นี่เป็นลักษณะแบบนี้ พุธกับอังคารก็เรียกบางคนก็เรียกคู่วิวาทะพูดตรงพูดแรง อยากได้อะไรยื่นเลยเสนอเหตุผล1 2 3 4ยื่นไป เถียงไม่ได้จบ แต่ก็อาจจะต้องเตือนซึ่งจริงๆลัคนาราศีกันเนี่ยผมไว้ใจ ว่าท่านไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น เพราะอังคารพุธเนี่ยมันมีหลายระดับระดับแรกอย่างที่บอกมา เจรจาแบบตรงไปตรงมาไม่มีตุกติกไม่มีซ่อนเงื่อน พูดตรงพูดแรง ผิดก็ต้องชดใช้มาเป็นลักษณะแบบนี้ แบบที่สองก็คือ ที่บอกว่ากันไม่เป็นหรอกก็คือเชือดเฉือน เสียดสีค่อนแคะ คือคนเรามันทะเลาะกันนะ มันจะมีพูดให้เหน็บให้เจ็บใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลัคนาราศีกันเองก็ไม่ใช่คนแบบนั้น ซึ่งก็อย่าไปทำ นะ หนักสุดคืออะไร ด่าทอโวยวาย สาดเสียเทเสียพูดคำหยาบคาย อันนั้น ตัดทิ้งไปเลย การที่ท่านจะได้รับผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามในช่วงนี้ จะต้องพูดอย่างตรงไปตรงมา เพราะดาวพุธท่านอยู่ในเรือนการเงิน พูดแบบตรงไปตรงมาจะได้เงิน ชัดเจนไม่ต้องอ้อมค้อม ไม่ต้องไปแบบละเลียดเกรงใจ ใช่ไหม อ้อมไปอ้อมมา ไอ้ฝั่งตรงข้ามมันรู้ทันเพราะฝั่งตรงข้ามมันราหูไง มันรู้ทันมันเจ้าเล่ห์อยู่แล้ว รู้ว่าเราต้องการอะไรถ้าเราพูดไม่ตรงอ่ะ มันก็คุณไม่ตรงมาเราก็ไม่ตรงไปก็เฉียงไปฉวัดเฉวียนกันมา ไม่มีประโยชน์ครับ อยากได้อะไร ในเรื่องที่สมควร ในเรื่องที่ถูกต้อง จัดเต็ม ชัดเจนเรียบเรียง คำพูดเรียบเรียงข้อเขียนยื่นคำร้องหรือจดหมายหรืออะไรก็ตามเอกสาร เอาแบบชัดๆเอาความจริงไปพูดกัน นอกจากจะเรื่องหุ้นส่วนธุรกิจแล้วเรื่องงานด้วยนะ เสนอ ตัวแข่งขันขึ้นเป็นแคนดิเดต หัวหน้าอะไรอย่างนี้ลักษณะนี้ผู้จัดการว่างอยู่ชั้นคุณสมบัติครบฉันขอ แข่ง ได้เหมือนกัน เพราะอะไรเนี่ยดาวเจ้าเรือนอริมันเผชิญหน้าไปว่าการแข่งขันมันอยู่ตรงหน้าท่าน ไม่แข่งก็แพ้ แข่งยังมีโอกาส ไม่ชนะก็แพ้ถูกไหม แต่ถ้าไม่แข่งแพ้แน่นอน ฉะนั้นก็เนี่ยแหละเราต้องพลิกให้เป็นประโยชน์ ราหูเล็งลัก ข้อเสียมันเยอะแล้วหนักหนาโอ้โหบางคนก็ทายแบบ ทายถึง สิ้นชีวาอาสัน ก็บางตำราเขาก็เขียนค่อนข้างน่ากลัวไงนะทีนี้ ไม่ได้พิจารณาเรื่องภพเรือนเรื่องธาตุอะไรเงี้ยก็เอาตามตำรามันเลย ตัดชีวาถึงอาสันโอ้โห นะใจคอ <laughs> ลัคนาราศีกันย์ตกอกตกใจใช่ไหมโอ้โหดูบางช่องนี่เขา นะหรือบางช่องก็พลิกเลยนะ โอ้โหต้องรวยใหญ่แน่นอนต้องแหม อันนั้นก็ ไม่มีที่มาเลย อ่ะเนี่ยแหละที่มามันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนอริเผชิญหน้าเผชิญหน้าก็ต้องแข่งขันแต่แข่งขันไปแล้วมันมีโอกาสได้ มันมีโอกาสได้เงินด้วยมันจบที่เรือนการเงินเห็นไหม ราหูอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านอังคารอังคารอยู่บ้านศุกร์ศุกร์อยู่บ้านอาทิตย์อาทิตย์กลับมาบ้านศุกร์ วุ่นวายไหมวุ่นวายแต่ได้ตังค์ ตามหลักของมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ มหัตถะผู้มีทรัพย์เศรษฐีกรรมคือการกระทำโกลาฤกษ์ก็วุ่นวาย สบาย นะดูดีครับ นะชัดเจน ชาวลัคนาราศีกัน จังหวะนี้อย่างที่บอก ลัคนาราศีกันเป็นราศีเดียวที่ต่อให้ราหูมะเร็งก็ยังเอาอยู่ เพราะท่านเป็นคนรอบคอบ ราหูเนี่ยนะแพ้คนรอบคอบ เพราะราหูเนี่ย เปรียบเสมือนเงามัวคำว่าเงามัวเนี่ยรูปลักษณ์ราหูเป็นดาวธาตุลม มันไม่ใช่เงามัวแบบก้อนดำๆมาบังมิดไม่ใช่ ราหูเนี่ยมันเหมือนแก๊สเหมือนหมอกควัน หมอกจางๆหรือควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ <laughs> นะเพลงพี่เบิร์ด แต่ร้องไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เสียงยิ่งดีอยู่ด้วย เนี่ยมันเหมือนหมอกควันที่คอยปกคลุมให้ท่านมองเห็นอะไรไม่ชัด แต่พอมันมาอยู่ตรงนี้มันชัดเลยเพราะมันอยู่ตรงข้ามมันเผชิญหน้า อุปสรรคปัญหาก็ดีเหมือนกัน มันเป็นเวลาที่เราจะได้ไม่ต้องหมกเม็ด มันเป็นเวลาที่ ใครที่เป็น คิดไม่ดีหรือ ช่วงจังหวะชีวิตอุปสรรคปัญหาเนี่ย มันต้องเจอเข้ามาพอมันเจอปุ๊บมันจะนำพาซึ่งความสำเร็จทุกลัคนาราศีอ่ะ พบอริ อย่ากลัวอย่าตกอกตกใจมันเป็นภพดีไหมไม่ดีครับ แต่มันเป็นภพไม่ดีที่นำโอกาส เข้ามาสู่ ความก้าวหน้าในชีวิต ความเจริญในชีวิตความสำเร็จเพราะอุปปะแปลว่าใกล้ศักก็คือสวรรค์อุปสรรคแปลว่าใกล้สวรรค์ ก่อนใกล้สวรรค์สวรรค์มันสูงกว่าจะปีนขึ้นไปเป็นไงโอ้โหเขาพระสุเมรุ นะเหนื่อยตาย เป็นอย่างนี้แหละ สังเกตไหมภพอริ หลังภพอริไปมันก็จะเป็นภพดี มรณะหลังมรณะก็จะเป็นภพดี วินาศหลังวินาศมันก็จะเป็นภพดีมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ต้องเจอบ้างทุกคนต้องเจอไม่ต้องน้อยอกน้อยใจ ลัคนาราศีกัน แต่เจอแล้วผ่านผ่านแล้วเป็นไง ผ่านแล้วมันได้ เพราะอุปสรรค ภพต่อไปคือปัตตนิ สำเร็จคู่ครอง คำว่าคู่ครองไม่ใช่ว่าจะได้คู่ หมายถึงว่าต้องได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาความสำเร็จ การติดต่อเจรจา หรือการยอมรับจากคนหมู่มาก เป็นการดี อย่างน้อยอ่ะขุกขักยังไงยังได้เงินอ่ะลัคนาราศีกัน เพราะดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงิน มันก็ต้องทายเรื่องเงินไว้ก่อนเพียงแต่ว่าราหูนี่มันอีเวนต์ใหญ่และมันสำคัญ มันเป็นตัวตั้งหลักต่อไปจนถึง1 ปีครึ่งอ่ะ18 เดือน ก็ต้องเตรียม แต่เดี๋ยวมันอย่างที่บอกอ่ะมันก็มีทางแก้คือดาวพฤหัสมันตกมรณะอยู่ นะ จะเล่นหนักแค่ไหนมันก็ไปมรณะเดี๋ยวมันก็จบไปเดี๋ยวมันก็จบไปถูกไหม เดี๋ยวพอเข้าพฤหัสเข้าภพสุภะอันนี้กลายเป็นดีแล้ว นะ ยิ่งเล่นงานกูยิ่งก้าวหน้า ปีหน้าอดใจรอสักนิดหนึ่งเข้าใจไหมลัคนาราศีกันนะ ทุกสิ่งมีทั้งดีทั้งไม่ดีครับอยู่ที่ตัวเรา นะอย่างน้อยข้อดีเนี่ย ขุกขักมีปัญหาอะไรก็ตามนะมันจบได้เงิน นะมันจบได้เงินก็ถือว่า ชีวิตมันก็ยังไปกันต่อได้นะครับ ส่วนเรื่องราหูเล็งรักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความไม่สบายอกไม่สบายใจ นะ ก็ใช้ธรรมะเข้าช่วยนะใช้ความสบายใจเข้าช่วย อย่าไปเที่ยวอย่าไปแก้เครียดด้วยการแฮงเอาท์หรือเที่ยว เพราะราหูเนี่ยมันยิ่งเล่นงานเข้าไปใหญ่เลยยิ่งชอบเลยใช่ไหม แหม ดื่มเพื่อลืมเธออย่างนี้นะอย่างนี้ยิ่งชอบเลยราหูยิ่งเล่นหนักเลยนะก็แก้ด้วยทางตรงข้ามราหูเป็นดาวที่ชอบข่มขู่ ถ้าเราไม่กลัว มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ ก็ขอบคุณหิ้งพระมูนิมอลเนี่ยใครที่ยังไม่ค่อยได้สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยจัดไปสักหนึ่งชุดนะไปไว้ที่บ้านสวดมนต์เป็นนิดเนี่ยรับรองจะสบายใจลัคนาราศีกันพระราหูเล็งรักนะ ก็อย่าตกอกตกใจครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ตัวเราปรับเปลี่ยนอย่างไรรับตั้งรับผิดชอบ ต่อชีวิตการงานครอบครัวของเราอย่างไร ราหูมาเดี๋ยวราหูก็ไป และทิศทางดูดี เพราะเดี๋ยวราหูนะปี 2568 ก็จะเข้าราศีกุมเป็นเกษตรอลิเป็นเกษตรแปลว่าอุปสรรคหมดไป เนี่ยทิศทางมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้มั่นคงมั่นใจครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ฝากหิ้งพระมูนิมอลไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะยังไงสุดท้าย ได้เงินไว้ก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ความอุปสรรควุ่นวายวุ่นวายหน่อยแต่มันจะมาลายสิ้นไป นะเพราะมันตกมรณะ แล้วไปไปมามาจบที่การเงิน ลัคนาราศีกันย์เป็นกำลังใจให้กันครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยรับฟังนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ